สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ วันนี้จะทำคลิปให้กับคนโสดธาตุดินนะคะ ธาตุดินก็ได้แก่มังกรพฤษภกันนะคะนะ แล้วใครเกิดวันที่เท่าไหร่ เป็นราศีอะไร ฟ้าจะบอกไว้ใต้ description box นี้นะคะนะ แล้ว มันอาจจะตรงกับใครหรือไม่ตรงกับใครเลย ก็ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะนะ ชาวโสดธาตุดินของเรานะคะ วันที่ก็จะประมาณวันที่ 15 ถึง 30 เอ้ยไม่ใช่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เมษายนนี้นะคะนะ เรามาดูกันเลยนะคะ คนโสดนะคะ ตอนนี้คุณเหมือนคนที่แบบ เหมือนหาทางออกทางความรักไม่เจอ เหมือนมีความชั่งใจ เหมือนมีตัวเลือก เหมือนมีทางเลือก ที่ต้องเลือก ที่ต้องตัดสินใจ มีปัญหาที่ต้องตัดสินใจ เรื่องความรักนะคะ เหมือนหาทางออกไม่เจอ เหมือนสับสน คือตัวคุณค่อนข้างที่จะสับสนลังเล ไม่มั่นใจ อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ เหมือนยังติดอยู่ใน เรื่องเดิมๆด้วยนะคะนะ มันหาทางออกไม่เจออะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ ติดอยู่กับปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะนะ แล้วนะคะ ตัวคุณก็ เหมือนมีคนเข้าหาคุณเยอะนะ มีคนมาคุยเยอะเลย มีคนเข้าหา อาจจะมีคนคุยอยู่แล้วในตอนนี้นะคะนะ แต่ถามว่าชอบไหม ก็ยังแบบ ยังแบบว่า ยังไม่ใช่อ่ะ มันยังไม่ใช่นะคะ ยังไม่ใช่สำหรับคุณนะ ยังแบบเป็นอะไรที่มี ข้อตำหนิอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังแบบยังไม่ใช่หรอก ต่อให้แบบเขาก็คุยดีนะ แล้วก็มาดีมาแบบจริงจังจริงใจนะคะ กับคุณด้วย แต่ว่า มันก็ยังเป็นอะไรที่ยังไม่ใช่นะคะ ก็ อาจจะเอาตัวเองไปทำงานนะคะ ทำโน่นทำนี่ทำเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะ ให้ลืมอดีตก็ได้นะคะนะ เพราะว่าตัวคุณนั้นตอนนี้นะคะ เหมือนยังเฝ้ารอใครบางคน เหมือนยังคิดถึงใครบางคนอยู่ คิดถึง คนที่เคยรักอย่างมากมายนะคะนะ คนที่เขาหันหลังให้คุณแล้วนะคะ คนที่เขาหันหลังให้คุณแล้วนั้นนะคะ คนที่เขาทำให้เจ็บปวดใจนั้นนะคะ คุณยังคิดถึงแล้วยัง มั่นคงอยู่กับเขาอยู่เลยนะคะ ยังไม่ปล่อยไปไหน ยังแอบส่องแอบมอง แล้วยังเฝ้ารออย่างมีความหวังอยู่เลย นะคะ เขายังเป็นความสุขของคุณอยู่เลยเมื่อคิดถึงอ่ะ ยังเป็นความสุขที่สุดของคุณอยู่เลยยังแบบว่า ยังอยากต้องการคนคนนี้อยู่เลยตัวคุณมันขึ้นมาสองดาบอย่างเงี้ยคุณ ฟ้าว่านะคะคนที่เข้ามาคุยกับคุณคุณก็แบบ ดูอยู่นั่นแหละแล้วแต่คุณก็ยังคิดถึงอดีตมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยตัวคุณก็เลยค่อนข้างที่จะสับสนหาทางออก ไม่เจอไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ ไปไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตนะคะเพราะว่าคนเก่าเนี่ยเขายังเป็นเหมือน สิ่งที่คุณรอคอยแล้วยังเป็นความสุขของคุณอยู่เลยคิดถึงทีไรก็มีความสุขมากๆนะคะ นั่นแหละต่อให้เขาแบบ จากไปแล้วนะคะทำให้คุณเจ็บปวดใจแค่ไหนก็ตามนะคะยังคงรักยังคงแบบ เฝ้ารอนะคะ ยังคงห่วงแหนความรักครั้งนี้อยู่เลย นะคะไม่สนใจใครจริงๆใครเข้ามาก็ไม่สนใจเลยนะคะไม่เอาใครไม่สนใจเลย นะคะ แล้วก็ เนี่ยต่อให้ไม่พูดไม่คุยกันแล้วนะคะตัวคุณก็ยังแบบ ยังเฝ้ารอเขาอยู่เลยอะ ยังมีความหวังกับคนคนนั้นอยู่ยังอยากที่จะกลับไป ยังอยากให้เขากลับมานะคะอยากให้เขากลับมาหรือไม่ก็อยากจะไปขอโอกาสจากเขาอะ นะคะ กลัวเหมือนกันนะ คือยังอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะไม่กล้ากลัวความรักอยู่นะคะนะยังไม่กล้าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในตอนนี้นะคะนะ ไม่กล้าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเลย ยังขอแบบว่าไปเรื่อยๆนะคะใครเข้ามาก็คุยไปเรื่อยๆเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันโอเคได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเอาตัวเองไป ทุ่มเทกับการงานอะไรมากกว่านะคะตอนนี้งานของคุณอาจจะเยอะแล้วก็มันมีการแข่งขันสูงด้วยนะคะนะอาจจะแบบเอางานก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วอนาคตของคุณนะคะอนาคตของคุณนะคุณจะ ตัดสินใจที่จะ move on นะคะตัดสินใจที่จะจบ นะคะต่อให้มันเป็นทุกข์เป็นกังวลแค่ไหนก็ตาม คุณจะจบ มันให้ได้นะคะจบแบบสมบูรณ์แบบเลยเนี่ยเป็นไพ่ที่ออกมาคือจบคุณจะตัดสินใจที่จะไปข้างหน้านะคะ คุณจะไม่เอาแล้วนะคะนะจะไม่เอาแล้วคุณจะแบบ ค่อนข้างที่จะกลับมารักตัวเองใส่ใจตัวเองแล้วนะคะไม่ปล่อยให้ใครแบบ คือค่อนข้างที่จะหวงตัวเองแล้วอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะเอาตัวเองไปทุ่มเทกับหน้าที่การงานไปทำอะไรก็ได้ทำงานให้มันมากขึ้นหรือทำอะไรก็ได้เพื่อให้ ให้ตัวเองแบบดีขึ้นนะคะนะให้ตัวเองดีขึ้น ให้ผ่านไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ ตัวแต่ก็ยัง ลึกๆก็ยังมีนะก็ยังมีแอบเนี่ย10ถ้วยคีน ก็ยังคิดถึงอยู่ดีนะคะแต่คุณจะ move on นะแต่ก็มีช่วงนึงอะนะคะที่มันคิดถึงอยู่ดีนะแต่ยังไงคุณจะเริ่มต้นใหม่ค่ะและตัดสินใจ เริ่มต้นใหม่ นะคะคนโสดนะคุณจะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ คุณจะ move on ไปข้างหน้า นะ อาจจะมีใครสักคนมาให้ความหวังคุณก็ได้เป็นความหวังครั้งใหม่ก็ได้นะคะคุณอาจจะมองเห็นใครสักคนหนึ่ง นะคะคนที่เข้ามาคุยกับคุณเยอะๆนี่แหละนะอาจจะแบบ มีใครสักคนหนึ่งอะที่คุณมองเห็น ความหวังรักครั้งใหม่ในเนี่ยเหมือนแบบ มองเห็นอนาคตมองเห็น ว่ามันสามารถพัฒนาต่อไปได้นะคะ เขาอาจจะทำให้คุณมีความสุขได้อะไรอย่างเงี้ยคุณจะมองเห็นว่าคนที่เข้ามาใหม่นั้นนะคะมันจะมี คนคนหนึ่งนะคะคนคนหนึ่งที่ ดูแล้วนะคะมันอาจจะสามารถพัฒนาไปต่อได้นะคะเพราะว่า เขาเข้ามาอย่างจริงจังจริงใจเหมือนกันนะคะนะคุยแบบจีบจริงจังจริงใจเหมือนกันแต่ว่า ตัวคุณนั้นยังแบบว่ายังไม่ได้ชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยในตอนนั้นนะคะแต่อนาคตน่ะ เหมือนตัวคุณจะแบบ ดูเขา ได้เห็นอะไรในตัวเขามากขึ้นนะคะนะอาจจะรู้สึกว่า มันอาจจะไปต่อกันได้อะไรอย่างเงี้ยจึงตัดสินใจ นะคะคุณจะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ คุณจะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ค่ะคุณจะ move on นะคะตัดจบ ปัญหานะคะ ตัดจบปัญหาเริ่มต้นใหม่อย่างสมบูรณ์แบบ นะคะ โรแมนต์นะคะ ยังไงซะนะคะคุณก็จะมีความรักที่โรแมนติกอยู่แล้วนะคะคู่ของคุณนั้น จะทำให้คุณมีความสุขที่สุดเลยนะคะ Physical Touch นะคะเป็นแบบว่าคุณจะเจอคนที่แบบว่า อ่อนโยนกับคุณนะคะเมื่อคุณสัมผัสเขาหรือว่าเขาสัมผัสคุณเนี่ยมันจะมีเหมือนพลังอะไรบางอย่างที่เหมือนเป็น สปาร์คเหมือนแบบว่า ขนลุกขนพองหรืออะไรก็ตามที่มันแบบเหมือนไฟช็อตเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ เมื่อเขาสัมผัสตัวคุณนั้นมันเหมือนมีอะไรพลังอะไรแปลกๆที่แบบ ทำให้คุณกับเขาเนี่ยไม่สามารถละสายตาจากกันได้เลยนะคะนะ แล้วเขาก็เป็นคนที่โรแมนติกด้วยนะคะทำให้คุณมีความสุขนะ อยู่กับเขามีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะมีแต่เสียงเพลงนะคะนะ การเริ่มต้นใหม่ของคุณนั้น คุณจะได้เจอคน นี่คือความรักในอนาคตของคุณนะคะ คุณอาจจะเคยร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อจักรวาลก็ได้นะ ไม่งั้นก็อยากให้คุณคิดบวกอยู่เสมอในเรื่องความรักนะคะ Stay optimistic about your love life คิดบวกอยู่เสมอนะคะ คุณมีคู่แท้นะคะ คุณมีคู่แท้นะคะ หรือไม่ตัวคุณนั่นแหละ ก็เป็นรักแท้ให้ตัวเองก่อนนะคะ รักตัวเองให้มากๆ เป็นรักแท้ให้ตัวเองก่อนนะคะ Worth waiting for มันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ Getting to know each other นะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้คนอื่นบ้างนะคะนะ ได้เรียนรู้คนอื่นด้วยนะคะ เปิดโอกาสให้เขาได้เข้ามาเรียนรู้คุณด้วยนะ ตัวคุณค่อนข้างที่จะมีกำแพงในความรักเหมือนกันนะคะ คิดถึงแต่คนเก่าๆ แล้วก็มีกำแพงกลัวความรัก กลัวการเริ่มต้นใหม่อยู่นะคะนะ ยังอยากที่จะดูๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Forgiving and learning นะคะ มันจะมีการต้องให้อภัย ฟ้าว่าอาจจะเป็นคนเก่านะคะ ที่คุณต้องให้อภัยเขานะคะ เขามาเพื่อให้คุณได้รู้จักให้อภัยแล้วก็ได้เรียนรู้นะคะนะ เขามาเป็นครูมาเพื่อสอนเรานะคะ จงขอบคุณเขานะคะนะ นั่นแหละ คุณจะ move on ได้ค่ะ คุณจะ move on ได้คนโสดนะ แล้วถ้าคุณ move on ได้อะ คุณจะมีความสุขนะคะ ตัวคุณนั่นแหละจะมีความสุข คุณจะมีความสุขอย่างมากมายนะคะ เอาตัวเองไปทำภารกิจของตัวเองไปทุ่มเทกับหน้าที่การงานหรือทุ่มเทกับคนในครอบครัวอะไรก็ได้นะ ตัวคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ ในอาทิตย์ถัดไปนี้หรือในอนาคตข้างหน้านี้ ตัวคุณจะมีความสุขมากขึ้นและรู้จักรักตัวเองมากขึ้นนะคะ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ ตัดจบทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างแบบผู้ชนะ อย่างผู้ชนะ อย่างใสสะอาด อย่างเคลียร์ เหมือนเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างได้แบบ ได้แบบว่าเหมือนผู้ชนะเลยนะคะนะ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ครั้งใหม่ในชีวิตเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ตัวคุณนั้นจะได้เจอความรักที่ดีอย่างแน่นอนตามที่คุณอธิษฐานร้องขออย่างแน่นอนนะคะ เป็น True Love ด้วย เป็นรักแท้ด้วยนะคะ รักแท้ก็คือคนที่สามารถอดทนในความรักและก็อยากดูแลคุณไปตลอดชีวิตนั่นแหละนะ มันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ เป็นความรักที่โรแมนติก เป็นอะไรที่อยู่ด้วยกันแล้วมันมีแรงดึงดูด มีเคมีนะคะ เคมีที่ตรงกัน มันมีอะไรที่เข้ากันได้ดีด้วยนะคะนะ เขาอ่อนโยนกับคุณมากๆเลย คุณจะสัมผัสได้นะคะ ตัวคุณจะสัมผัสได้ถึงความอ่อนโยน ความจากสายตาที่อ่อนโยนของเขา จากสัมผัสของเขา อ่อนโยนกับคุณทุกอย่างเลยนะคะนะ โอเคค่ะ ชาวธาตุดินนะคะนะ ก็จะประมาณนั้นนะคะ ฟ้าก็เป็นกำลังใจให้คุณนะคะ สามารถ move on ไปข้างหน้าได้นะคะ อย่างมีความสุขนะคะนะ อนาคตข้างหน้าสุขสดใสสำหรับคุณอย่างแน่นอนนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ